ว้าย ทู ดี ทรี ดี ว้ายว้ายว้ายโอ้
Holla, holla, we going out, not this right. H G, we certified. Alpha, alpha, we go harder. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, down, down. Your body swerving left, right, left, right.
วันนี้วันเกิดใครกันนะ วันเกิดสักคนน่ะ มันแบบมันจำไม่ค่อยได้อ่ะ ถ้าคนที่เราเคยคุ้นเคยมากๆ วันเกิดคนนั้นเลย ซึ่งฉันไม่รู้ว่าวันเกิดใคร เฮ้ยเอาดีๆวันเกิดใครกันนะ
Naevis calling.
มือถือมาแป๊บนึงนะคะทุกคน ฮัลโหล ว่า naevis หรอ เดบิวต์แล้ว แต่ให้จ่ายค่าพัสดุที่จังหวัดตาก จังหวัดตากคือจังหวัดอะไร จังหวัดตราดหรอ ให้ช่วยโอนค่า visual หรอ ถ้าไม่รีบโอน จะไม่มีเงินทำเพลงให้ aespa อุ้ยคูเกิน คุณ naevis คือแกรู้สึกเสียเวลาปะที่ต้องมานั่งดูฉันเล่นอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ฉันกลับมา reaction อีกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งก็เป็นการเดบิวต์วันเกิดของท่านคนนี้ คือ visual คือโลโก้เขามีความเป็นระบบปฏิบัติการ iOS มาก กับการเดบิวต์ของ เอ ไอ ที่พูดเลยว่า ดังที่สุดในโลก อ่ะฉันว่าก็ว่าเลยดังที่สุดในโลก เป็นนักร้อง เอ ไอ ดังที่สุดในโลกอ่ะกับการเดบิวต์ของ naevis ค่ะ naevis calling ว่าโทรอย่างนั้นจ้า เดี๋ยวโอนให้นะจ้าพี่จ้า naevis ก็เดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้วหลังจากที่มีการเลื่อนไปก็เลื่อนมาอยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่า aespa ไปแย่งเพลงนางมาด้วย ก็ถือว่าน่าเอ็นดูจริงๆ กับการเดบิวต์ครั้งนี้นะคะ ซึ่งเขาปล่อยมา สอง ตัวคืออันแรกก็จะมี The Birth of naevis นั่นเอง แล้วก็ตัวเพลงเดบิวต์ก็คือชื่อเพลง Done นั่นเองนะคะ ก็ไม่รู้เลยว่าเป็นอย่างไรสำหรับฉันคืออาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามัน fresh มาก เพราะว่าก็นานแล้วกว่าจะได้เดบิวต์สักที ซึ่งฉันรู้สึกว่ากระแสมันก็ไม่ได้ hype เหมือนช่วงแรกๆที่แบบนางเปิดตัวออกมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เหมือน aespa ก็ดูจะ move on จากการมี naevis ไปแล้วด้วย ฉันก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าเขามาช้าจังเลยนะเจเอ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 อะนึกออกปะเดี๋ยวไปดู MV Playlist ก่อนมันคือ Playlist ปะไม่รู้ Playlist เปล่าหรือว่าเป็น story แยกของนาง ก็ไปดูกันกับ The Birth of naevis ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูตัว title กันนะคะทุกคน อุ้ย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 นี่ เอส เอ็ม Entertainment Present เป็นภาพยนตร์เลยอะหรือมันไม่ใช่เพลงวะอ๋อ Giant Sleep เหรอ ชีสวยมากอะว้ายอะไรนะอะไรนะทำดีๆทำดีๆทำดีๆเหมือนใครโดนแช่หินเอาไว้ว้าย อุ้ยเหมือนชีจับแล้วชีก็รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรอ นี่ยังน่ะ อู้แต่ visual ต้องให้เขาจริง เร็ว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  อุ้ยอะไรแล้วไปทำทำไม อุ้ยโพสหรอ อุ้ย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  ถ้าสวยเนาะ ชีหน้าเป๊ะอะ เออรหัสโค้ด ความยาว real world ฉันเห็นอยู่ อ่ารหัสละติจูดลองติจูดโลกเหรอมาโลกเหรอ ไว้ ทำดีนะเนี่ย กลัวลมเข้าไหม โดนดูดเข้ามา
Liar, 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 liar now. Pretty, pretty guys gonna go.
แต่ซาวดูแปลกๆอุ๊ย อันนี้คือคนที่เป็นหุ่นปะหรือว่านาง ดูมีเนื้อหนังเป็นคนน่ะ อืมเสียงดีนะเนี่ย โอ้โหซาวแบบโคตรมาเวลเลย นางเหรอ เฮ้ย ชีกลายเป็นคน นี่ แมวยังตกใจ เป็น story ของนางหรอก ไม่ใช่เพลงแหละ หรือนางไปหา aespa เพลง Welcome to my world อันนี้หรือเปล่า โอ้แต่หน้าเป๊ะจริง นั่นนี่แหละฉันจะมาครองโลก แต่ชอบความ setting ที่ไม่ไม่ให้ดูเป็นแอนิเมชันอย่างเดียวนะ นี่วันเกิดของ naevis นั่นเองแล้วก็ใช้ฟอนต์ที่เป็นตัว เอ อี ติดกัน นี่ cast นักแสดงนะคะ naevis ฮีบุกลีโอเค จบไปแล้วกับ The Birth of naevis วันเกิด ฉันนึกว่าเพลง โห story ยาวเชียวถือว่าน่าสนใจ เพราะว่าคือดูไม่ได้มีตัว Visual Effect แบบเวอร์ แต่คือมันปั้นยากอยู่แล้วด้วยด้วยทุนเดิมอะไรอย่างนี้ก็ให้เป็นการเปิดเรื่องราวเลยว่าชีจะอย่างไรมาที่โลกแล้วเป็นอย่างไรบ้าง อาจจะได้เป็นเรื่องราวเชื่อมต่อกับ aespa หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดูเพลงดีกว่า อยากรู้แนวเพลงเหมือนกันนะว่ามันมันเหมือน aespa ไหม แต่ว่าเสียงอะไรอะไรก็มีความเป็นหนิงหนิงอยู่ เหมือนเสียงหนิงหนิงโอเค เดี๋ยวเราไปดูกับเพลง Done นั่นเอง let's go นี่ The First Chapter of naevis นี่ว้ายเหมือนรหัสมอสเลยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดว้ายว้าย ทู ดี ทรี ดี ว้ายว้ายว้ายโอ้
In the garden, there's a snake crawling. I'm a walk, I'm a walk, but you happy
ชอบความสลับตัวเองให้เป็นแอนิเมชันต่างๆ
Done, bang bang,
เอ้ย
you run, watch me come till
แต่โคตร auto-tune เสียง
pain, pain, undone. Liar, liar, liar,
อ๋อ เพลงนี้
Pretty, pretty girls gonna go.
คนจริงแค่หน้าเป็น เอ ไอ โอ้โหสวยนะเนี่ย โอ้ย ชีวับเข้าไปในนุนได้โอ้โห ดีนะเนี่ย ว้ายโอ้เว้ย สีเหมือนแบ็คแมมบ้า
World is frozen.
เออเราเดินแช่แข็ง
Coming, I'm a walk, I'm a walk. Buckle up, I hear
ว้าย
Follow the rising sun.
โอ้
Run, watch out, 'cause
ว้ายเอสว่า
pain, pain, undone. Liar, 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 no. Pretty, pretty girls
ชอบอันนี้นะ โอ้แดนเซอร์มาเต้นด้วย โอ้ inner อินไลนางเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยช็อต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 
You won't see me on my knees and you won't hear me begging please. I such a wonderful
อุ้ยแต่พอตาเฉยๆเหมือนวินเทอร์เลย
I will have you on your knees and I will have you begging please. Such a wonderful feeling. Done. Enough of this, enough of that. Done.
แต่เขาปั้นสวยมากเลยอะนี่ชีจะอยู่ทุกแพลตฟอร์ม คิดมาแล้วนะเนี่ย คิดไปถึงธุรกิจเลยอ่ะ อ่า นี่ Dream Come True ชีทำลายทุกอย่างที่เป็น brand am Metaverse อ่ะ Big Match Metaverse คืออะไร นี่ต้องไปถามแดนเซอร์ว่าหน้าจริงๆชีคือใคร
Done.
อืม
Enough of this, enough of that. Done.
โอ้จนเลยเลยเลยไลออนเมอร์ไลออนอืมจบไปแล้วอ่าคือเพลงไม่ค่อยมีอะไรเลยมีแค่เลยอะไรอะไรอะไรฉันขอตัดเรื่องเพลงไปเลยฉันรู้สึกว่ามันคือ intro เพื่อที่จะให้คนรู้จักตัวนางเหมือนเพลงเป็นตัวบอกคอนเซปต์อันนี้คือเป็นการเล่าเรื่องตัวตนนางเลยไม่ได้รู้สึกว่าผลิตเพลงมาเพื่อให้เป็นเพลงสตรีมมิ่งอะไรอย่างนี้เพื่อประจักษ์ให้ทุกคนประจักษ์ว่าฉันมาแล้วนี่แหละ naevis calling I เจ็ดก็จีก็ก็จะมาดาควางยาเนเจก็ก็ฉันจัดห้องสวยเนาะมันดูแบบอ่ะไปต่อซึ่งฉันรู้สึกว่าเขามองไปถึงการไกลในเรื่องของธุรกิจเลยแหละในในเรื่องการทำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเดี๋ยวอนาคตอาจจะมี naevis ถ้าแบบชื่อเสียงไปสู่สาธารณชนมากกว่านี้จะเข้าไปอยู่ในเกมบ้างจะเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มที่เป็น เอ ไอ มากขึ้นฉันรู้สึกว่าเป็นอีกตลาดหนึ่งที่จับความเป็น K-pop มาสู่วงการแอนิเมชันวงการ Metaverse ได้ดีเลยแล้วก็อาจจะมาช้าไปนิดเพราะด้วยความที่เหมือนยุคสมัยของ Metaverse มันเหมือนโดนหยุดไปสักช่อโดน freeze ไปสักแป๊บนึงอะแล้วก็เหมือนตอนนี้เขาเพิ่งเปิดตัว iPhone ไปแล้วนางก็ comeback มาแล้ว iPhone ก็มีความ เอ ไอ Intelligence something สักอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะได้มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของวงการ เอ ไอ ในอนาคตฉันคิดว่ามันแค่การปูพรมเฉยๆว่ามีชีอยู่บนโลกใบนี้นะจริงๆไม่ใช่แค่ตัวละครหนึ่งในจักรวาลของ aespa แต่ชีคือหนึ่งตัวละครที่ aespa อยู่ในจักรวาลของชีอะไรประมาณนี้เลยใช่ฉันรู้สึกแบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเออ เอส เอ็ม ก็คิดมาดีแล้วก็มองการไกลอนาคตถ้า Metaverse ยังไม่ mass หรือว่ายังไม่มีการหยิบมาจับมาใช้เยอะมากก็อาจจะพักชีไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรมากก็ถือว่ามองการไกลแต่ถ้าถือว่าทีมงาน Visual เอ็ม วี คือคิดมาดีไหมคือคิดมาดีมากชอบความแบบค่อยๆไปลบภาพจำ brand am ต่างๆที่เคยมีอยู่อะไรอย่างนี้ให้เป็นตัวนางให้หมดคิดมาแล้ว เอส เอ็ม ต้องธุรกิจอยู่แล้วแน่นอนนะคะก็ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับ naevis หรือว่าเป็นแฟนขาจรมาดูก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ใกล้จะถึง หนึ่งแสน Subscribe แล้วช่วยกัน Subscribe ด้วยนะคะเราอาจจะได้เห็น naevis อัลบั้มเต็มนี่ aespa ใช้เวลากี่ปีเกือบสี่ปีอัลบั้มเต็มนี่ naevis มีอัลบั้มเต็มเลยอัลบั้มต่อไปรอลุ้นกันนะคะก็เรื่องใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะไลอะไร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 แต่เสียงเหมือนหนิ่งๆอยู่นะเหมือนหนิ่งๆ auto-tune